สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับมาพบกับครูคมนะครับในวิชาสุขศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนใน เนื้อหาของเรื่อง ความรักนะครับ และความผูกพันในครอบครัว นะครับ เราเริ่มเลยนะครับ สมาชิกในครอบครัวนะครับ ครอบครัวนะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับเราจะ เกิดและเจริญเติบโตในครอบครัวโดยมี พ่อแม่นะครับผู้ปกครองเป็นผู้เลี้ยงดูนะครับ ชีวิตส่วนใหญ่ของเราจึงอยู่กับครอบครัว ซึ่งครอบครัวไทยในสังคมปัจจุบันเนี่ย มีลักษณะของครอบครัวที่ หลากหลายกันนะครับ ได้แก่อะไรบ้าง นะครับ หนึ่งเลยนะครับครอบครัวเดี่ยว ครอบครัวเดี่ยวหมายความว่าอะไรครอบครัวเดี่ยวคือครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นพ่อแม่ลูก ซึ่งพ่อกับแม่อยู่ร่วมกันอย่างสามีภรรยาซึ่งพ่อกับแม่เนี่ยบางครอบครัวก็อาจจะเป็นชายกับชาย หรือชายกับหญิงนะครับหรือหญิงกับหญิงก็มีนะครับซึ่งจะเป็นครอบครัวที่แตกต่างกันนะครับ ต่อมา ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวนะครับคือครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นพ่อหรือแม่นะครับเพียงคนเดียวอยู่กับลูก หรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็กซึ่งพ่อหรือแม่เนี่ยหรือผู้ปกครองนั้นอาจมีความหลากหลายทางเพศนะครับ ต่อมานะครับ ครอบครัวขยาย คืออะไรครอบครัวที่มีสมาชิกประกอบด้วยพ่อแม่ลูกและญาติเช่นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา หลาน อยู่ร่วมกันนั่นเอง นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครอบครัวข้ามรุ่นนะครับคือครอบครัวที่มีสมาชิกเป็น หลานอยู่กับปู่อยู่กับย่าหรืออยู่กับตากับยายเนื่องจากพ่อแม่ส่งลูกไปให้ช่วยเลี้ยงดูนะครับซึ่งครอบครัวนี้จะเป็นครอบครัวที่พ่อแม่เนี้ยทำงานนะครับไม่มีเวลาที่จะดูลูกนะครับก็เลยส่งให้กับปู่ย่าตายายเลี้ยงดูนั่นเองนะครับ เรามาดูแผนผังกันนะครับ แผนผังความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวที่มี3รุ่นนะครับได้แก่รุ่นปู่ย่าตายายรุ่นพ่อรุ่นแม่และรุ่นลูกเป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวนะครับครอบครัวที่จะทำให้สมาชิกทุกคนมีความสุขนะครับครอบครัวควรจะมีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ1นะครับ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันเช่นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกหรือเป็นญาติกัน นะครับ 2นะครับ สมาชิกในครอบครัว มีความรักความสามัคคีไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน 3. สมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเช่นรับประทานอาหารทำความสะอาดบ้านปลูกต้นไม้ ร่วมกันนะครับเป็นกิจกรรมเนี่ยที่จะต้องทำร่วมกันนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นนะครับเห็นไหมดังรูปนะครับการรับประทานอาหารร่วมกันสร้างความอบอุ่นในครอบครัว ต่อมานะครับ 4. สมาชิกในครอบครัวให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องต่างๆเช่นพ่อแม่ดูแลลูกลูกช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน พี่น้อง พี่สอนน้องอ่านหนังสือทำให้เกิดความรักสามัคคีในครอบครัวนะครับอันนี้จะเป็น สิ่งที่เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ในครอบครัว 5. นะครับสมาชิกในครอบครัวเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมตามความเหมาะสมเช่นไปทำบุญตักบาตรที่วัดในวันสำคัญทางศาสนาช่วยกันทำความสะอาดชุมชน 6. นะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองหรือปู่ย่าตายายอบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดี 7. นะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองควรเอาใจใส่ด้านการศึกษาของลูกเช่นสอนการบ้านอ่านหนังสือด้วยกันนะครับอันนี้คือความเอาใจใส่ทางด้านการศึกษาของลูกนะครับ ต่อมานะครับ ผู้ปกครองหมายถึงอะไร ผู้ปกครองนะครับหมายถึงผู้ให้อุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนและพัฒนาเด็ก ที่อยู่ในความปกครองของดูแลของตนเองนะครับปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งกายทั้งจิตใจนะครับผู้ปกครองอาจเป็นพ่อแม่ญาติคนใดคนหนึ่งหรือผู้ที่มีสิทธิ์ดูแลเรานะครับครอบครัวจะมีความสุขเพราะสมาชิกทุกคนในครอบครัวรักใคร่สามัคคีกันจำไว้เลยนะครับสิ่งนี้สำคัญมาก อย่างที่บอกครับว่าผู้ปกครองไม่เกี่ยวไม่ใช่ว่าเป็นแค่พ่อแม่อย่างเดียวนะครับเพราะว่าผู้ปกครองคือคนที่อบรมเลี้ยงดูเรานะครับเช่นปู่ย่าตายายก็เป็นผู้ปกครองได้ลุงป้าน้าอาก็เป็นได้เช่นเดียวกันนี่คือคำว่าของผู้ปกครองนะครับ การปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของครอบครัวนะครับการทำให้สมาชิกในครอบครัวมีความสุขและมีความรักความผูกพันนั้นเราจะต้องปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ 1เลยเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ผู้ปกครองและสมาชิกในครอบครัวไม่ดื้อรั้นไม่ก้าวร้าวไม่พูดโกหก 2นะครับมีกิริยามารยาทที่สุภาพอ่อนน้อมเช่นพูดจาสุภาพไพเราะค่อมศีรษะเมื่อผู้ใหญ่เดินผ่านไหว้พ่อแม่ผู้ปกครองก่อนไปโรงเรียนและหลังกลับจากโรงเรียนอันนี้เราปฏิบัติกันไหมครับ ตอนเช้ามาสวัสดีตอนเย็นสวัสดีนะครับสิ่งที่สำคัญมากเลยมารยาทในเรื่องนี้นะครับ3นะครับ ขยันและตั้งใจเรียนหนังสือ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับสำหรับพวกเรานะครับ 4. รู้จักดูแลสุขภาพของตนเอง เช่น รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ตนเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ ซึ่งจะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเกิดความสบายใจ นะครับ 5. ช่วยเหลืองานต่างๆในบ้านเท่าที่สามารถทำได้ เช่น กวาดบ้านล้างจานเลี้ยงน้องนะครับ 6. ไม่กระทำสิ่งที่ผิดหรือเป็นอันตราย เช่น ไม่ประพฤติตนเกเร ไม่ลักขโมยของ ไม่ทดลองสารเสพติดนะครับ ครอบครัวที่เกิดจากความสุข นะครับ ครอบครัวที่มีความสุขเนี่ยเกิดจากความรัก ความผูกพัน ความสามัคคีกันในครอบครัว การทำหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้องและเป็นเด็กดี จะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองและสมาชิกในครอบครัวมีความสุข และตัวเราก็มีความสุขด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเรา มีความสามัคคีทำตามหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้องและเป็นเด็กดีนะครับมันจะทำให้พ่อแม่เรามีความสุขและครอบครัวเราจะเกิดความสุขอย่างแน่นอนนะครับ นะครับอย่างที่ได้ทำไปนะครับ ครูก็มีแบบฝึกนะครับ แบบฝึกหัด1เรื่องนะครับ ให้นักเรียนทำ นะครับก่อนใบงาน1เรื่องนะครับ ดูตามนี้นะครับ ชิ้นงานที่3นะครับ เรื่องความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีนะครับ ที่แสดงถึงความรักความผูกพันกันในครอบครัวของตนเอง พร้อมระบุว่าเป็นใคร อย่างที่บอกครับ วาดภาพระบายสีความรักความผูกพันในครอบครัว อย่างที่ครูบอกความรักครอบครัวเกิดได้หลายอย่าง กิจกรรมก็เช่นเดียวกัน ปลูกต้นไม้ทำกับข้าวช่วยกันทำความสะอาดบ้าน อันนี้ก็เป็นความรักความผูกพัน นอนดูทีวีกันนะครับ นอนนั่งคุยกัน รับประทานอาหารร่วมกัน อันนี้ก็เป็นความรักความผูกพันกัน นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ นักเรียนวาดภาพพร้อมระบายสีให้สวยงาม พร้อมกับแสดงว่า จากภาพนะครับ ข้อที่1จากภาพแสดงถึงความรักความผูกพันในครอบครัวว่าอย่างไร ระบุมานะครับ 2ครอบครัวที่รักและผูกพันกันมีผลดีอย่างไร ครับอันนี้ครูคมก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับว่า ถ้าครอบครัวที่ดีมีความผูกพันมีความรักที่ดี ครอบครัวจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็ฝากแบบฝึกหัด1แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนทุกคนนะครับ หวังว่า นักเรียนทุกคนจะตั้งใจทำงานแบบฝึกหัดนี้นะครับ และพบกันคลิปต่อไป เท่านี้นะครับ จบกับเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ